พระวิหารสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชหรือพระวิหารเล็กเคียงข้างพระอุโบสถเก่าภายในประดิษฐานหลวงพ่อดำพระพุทธรูปหล่อปางมารวิชัยสมัยอยุธยาหน้าตักกว้างสี่ฟุตสิบนิ้วครึ่ง นอกจากนี้ยังประดิษฐานพระแท่นบรรทมของสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีซึ่งพระองค์เคยใช้เป็นที่ประทับแรมทรงธรรมและทรงกรรมฐานและพระบรมรูปแบบจำลองแบบทรงพระกรรมฐานซึ่งวิหารแห่งนี้ได้เปิดให้ประชาชนและผู้สนใจเข้าชมและถวายสักการะได้ทุกวัน พระอุโบสถใหม่พระยาสีหเทพเป็นผู้สร้าง มีพระประธานเป็นพระพุทธรูปหล่อปางมารวิชัยสมัยสุโขทัย หน้าตักกว้างสิบฟุตสามนิ้วครึ่ง มีนามว่าพระพุทธชินวร ซึ่งอยู่ในตำนานจะมีพระพุทธรูปสามองค์คือพระพุทธชินราช พระพุทธชินสี พระพุทธชินวร เสาพระอุโบสถและฝาผนังเป็นลายดอกไม้ซึ่งของเก่าได้ชำรุดทรุดโทรมไปทางวัดจึงได้ทำการซ่อมแซมใหม่ พระวิหารปฏิบัติธรรมอยู่ซ้ายพระอุโบสถใหม่มีพระประธานหน้าตักกว้างสามศอกเศษหนึ่งองค์ บนผนังทำเป็นช่องเสมารอบพระวิหารทั้งสี่ทิศสำหรับไว้พระพุทธรูปรวมหนึ่งร้อยสี่สิบแปดช่อง พระวิหารอยู่หน้าพระอุโบสถข้างขวาลักษณะของพระวิหารทำกำแพงสองชั้นชั้นนอกมีประตูและหน้าต่างเหมือนวิหารธรรมดาส่วนวิหารชั้นใน ก่อแท่นสำหรับไว้ตู้พระไตรปิฎกทั้งสองด้านมีพระประธานขนาดหน้าตักสองศอกเศษอยู่หน้าตู้พระไตรปิฎก ข้างซ้ายมีพระปางห้ามญาติและพระปางห้ามสมุทร บนผนังมีช่องเสมาไว้พระพุทธรูปสูงขนาดหนึ่งฟุตรวมสองร้อยยี่สิบเอ็ดช่องปัจจุบันได้บูรณะใหม่ทั้งหลัง เก๋งจีนทั้งซ้ายและขวา พระวิหารคดซ้ายและขวา พระปรางซ้ายขวาหลังพระอุโบสถ มีเครื่องลายครามประดับทั้งสององค์ กว้างยี่สิบเจ็ดเมตรซึ่งมีพระยาสีหเทพสร้างไว้คู่กับพระอุโบสถ แท่นองค์พระเจดีย์สามองค์องค์กลางรอบฐานทำเป็นรูปรามเกียรติ์ระหว่างองค์พระเจดีย์ขั้นด้วยกุฏิพุทธองค์สี่กุฏิกุฏินอกสุดซ้ายและขวาประดิษฐานพระปางไสยญาติ ขนาดเท่าพระพุทธองค์ยาวสี่เมตรแปดสิบสี่เซนติเมตร ส่วนอีกสองกุฏิมีพระแท่นพระพุทธบาทกุฏิหนึ่งและอีกกุฏิหนึ่งเป็นรูปหีบพระศพพระพุทธองค์ ขณะยื่นพระบาทออกมาให้พระมหากัสสปะได้นมัสการ เสมาใหญ่หน้าพระอุโบสถ มีขนาดกว้าง ห้าสิบเก้า เซนติเมตร สูง หนึ่ง เมตร สิบแปด เซนติเมตร หนา ยี่สิบ เซนติเมตร และถัดเสมาเข้าไปมีศิลาอาสน์หนาใหญ่เป็นที่ประดิษฐานพระรูปของพระเจ้ากรุงธนบุรี สำหรับงานพิธีสำคัญของวัดอินทารามวรวิหารที่จัดมีประจำทุกปี คือพิธีทำบุญให้กับอดีตเจ้าอาวาสทั้งสององค์ คือท่านเจ้าคุณพระทักษิณคณิสรและท่านเจ้าคุณพระวิเชียรมุนี โดยกำหนดในวันที่ สิบเก้า มกราคมของทุกปี ในพิธีจะเรียนเชิญพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์จากทั่วทุกวัดที่สำคัญมาร่วมงานทักษิณานุปทาน ซึ่งในงานจะมีพุทธศาสนิกชนที่ศรัทธาเคารพนับถือและเลื่อมใสมาร่วมงานพิธีด้วยเป็นจำนวนมาก และในวันสำคัญทางศาสนาของทุกปี ทางวัดอินทารามวรวิหารจัดให้มีพิธีบวชพราหมณ์ที่พระวิหารปฏิบัติธรรม พอตกกลางคืนจะมีพิธีเวียนเทียนรอบพระอุโบสถหลังใหม่ ซึ่งพิธีนี้จะมีท่านเจ้าอาวาสเป็นองค์ประธานนำพระสงฆ์ทุกรูปและพุทธศาสนิกชนที่ศรัทธาและเลื่อมใสจากทั่วทุกสารทิศมาร่วมชำระจิตใจให้บริสุทธิ์ วัดอินทารามวรวิหารจึงเป็นวัดอนุสรณ์ของสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี มหาวีรกษัตริย์ไทย หรือที่เรารู้จักกันดีว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ที่ได้ทรงมาประกอบพระราชกุศล และเคยเสด็จมาประทับแรม เพื่อทรงนั่งวิปัสสนากรรมฐาน ทรงศีลภาวนา จนเมื่อท่านเสด็จสวรรคตลง ก็ได้ประดิษฐานพระบรมศพ ถวายพระเพลิง และบรรจุพระบรมอัฐิไว้ที่วัดแห่งนี้ และธันวาคมของทุกปี ทางวัดอินทารามวรวิหาร ได้จัดพิธีบวงสรวงดวงพระวิญญาณ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เพื่อให้ประชาชนชาวไทย ร่วมกันรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช กษัตริย์องค์แรกและองค์เดียวในสมัยแผ่นดินกรุงธนบุรี ซึ่งเป็นผู้กอบกู้เอกราชชาติไทย กลับคืนหลังจากการเสียกรุงครั้งที่สอง และตลอดระยะเวลาการครองราชย์ สิบห้า ปี ที่พระองค์ท่านทรงทำเพื่อประชาชนชาวไทยตลอดมา ทำให้ในปัจจุบันนี้มีประชาชนชาวไทยที่ยังคงระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน นิยมมาสักการะพระบรมรูปจำลองของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช รวมทั้งแท่นบรรทม ซึ่งพระองค์เคยใช้เป็นที่ประทับที่วัดอินทารามวรวิหารแห่งนี้อย่างไม่ขาดสาย